สาวแกร่ง แดงเอกคัมภีร์ เจ้าของร้านพระเครื่องเอกคัมภีร์ เยือนวัดกลางอุดมเวทย์ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อกราบนมัสการขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระมหาธาตุ กล่าวสำหรับวัดกลางอุดมเวทย์ เป็นวัดที่มีความเป็นมาเก่าแก่มากวัดหนึ่งในประเทศไทย จากตำนานที่คนแก่ได้เล่าสืบต่อกันมา และจากประวัติหนังสือพนมไพรและประวัติพระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทย์ที่ครูแก้วทิพย์อาจได้เขียนรวบรวมไว้ วัดกลางอุดมเวทย์มีองค์พระมหาธาตุซึ่งเป็นเจดีย์ที่มีอายุเก่าแก่นับพันปี คาดว่ามีอายุสมัยเดียวกับพระธาตุพนม ตามตำนานเล่าต่อกันมาว่า เป็นเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นอกจากนี้ยังมีปูชนียวัตถุโบราณ วัตถุมงคลที่เก่าแก่และสำคัญอีกมากมาย ได้แก่ องค์สถูปที่มีอายุและความเป็นมาเก่าแก่ คาดกันว่าคงจะก่อสร้างในสมัยเดียวกับองค์พระมหาธาตุ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ชาวพนมไพรเรียกท่านว่า พระเจ้าใหญ่ที่เคารพของศิษยานุศิษย์ตลอดจนลูกหลานชาวอำเภอพนมไพรตลอดมา หลังจากได้กราบสักการะขอพรแล้ว คุณแดงเอกคัมภีร์ ได้ตีฆ้องสามครั้งเพื่อความเป็นสิริมงคล ให้การค้าขายดี มีชื่อเสียงโด่งดัง ดั่งเสียงฆ้อง